ไม่มีปัญหาในเรื่องของการจุด เพราะว่า ท่านควบคุมเองนะครับทีมงานศิษย์วัดป่า
ครับ ญาติที่มาจากอำเภอน้ำพองนะครับให้มาที่กองอำนวยการ หน้ากองอำนวยการเดี๋ยวนี้นะครับ
ขอแก้ไขนะครับชื่อถูกต้องที่ถูกต้องของศิษย์วัดป่านะครับโนเนมน้องจอยศิษย์วัดป่าสองห้าสองศูนย์เพิ่นโทษแจ้งครับว่าเพิ่นมีหลายบังเพิ่นว่า
ลูก อ้าวสัญญาณพร้อม
ครับสัญญาณไฟมาแล้ว ในบั้งไฟของค่ายศิษย์วัดป่านี่มีเจ็ดบั้งนะครับ
อาจจะหลง
อันเบ้าบั้งใดก็ได้แต่เจ้าเสียวบั้งใดมาจุดเด้อ
อ่ะขอบคุณ
จุดแล้วครับผม
จุดคนเดียว
เลขาเก๋โทรมาขอบคุณนะครับโนเนมน้องจอยศิษย์วัดป่า
ครับเข้าแล้ว ขึ้นแล้ว โอ้ยมาถึงสองสามทีเกียร์นี่ไม่มีนะครับก็จะรีบอย่างนี้ถ้าไม่มีเกียร์
ออกเกียร์สามลูก
ออกเกียร์สองเกียร์สาม
ครับ วัยรุ่นนะครับโนเนมน้องจอยศิษย์วัดป่านะครับสองห้าสองศูนย์
ราคาคุยบอกว่า จุดเช้าไม่กลัวจุดเช้าไม่กลัวกลัวจุดเช้า
เออเพิ่นนอนตื่นสายเพิ่นว่า
ครับรอดูว่าโลกจะกลางสมบูรณ์หรือไม่
ครับท่านผู้ชมก็ช่วยส่งสัญญาณโฆษกด้วยนะครับกลางสมบูรณ์หรือเปล่า อ้าวสมบูรณ์นะครับ โฆษกกับ แม่
ครับ
บอกไปเบิ้ง
เจ้า
แสดงว่าร่มกลางสมบูรณ์
เออครับผมขอบคุณนะครับ
เจ้าคือขี้ข้านไปเบิ่งแต่ถามแต่เขา
เออ เออถาม
ใช่
ให้มีส่วนร่วมนะครับช่วยกันทำมาหากิน
เพราะว่าอันท่านที่มาส่งนี่มีอัธยาศัยดีมาก
ครับผม
เขาจะให้สัญญาณเราตลอดว่า
แอน
ถ้าร่มกลางสมบูรณ์เขาก็จะแสดงอากัปกิริยาที่ดีใจ ครับลำดับที่สิบสามครับ ศิษย์ช่างแดงปลายฟ้า
สิบช่างแดงแอนปลายฟ้าลำดับที่สิบสามนะครับเข้าสู่ลานจุดนะครับ
ขออนุญาตนะครับ เวลาจะเป็นทางการสอสวัสดรถไถใหญ่สอง เวลาจะเป็นทางการ สามร้อยสามสิบสองจุดศูนย์ศูนย์วินาที
ตอนนี้ ขอเบรกสิบนาทีนะครับให้เจ้าหน้าที่ติดป้ายแป๊บหนึ่งแต่บั้งไฟก็เข้าไปเตรียมได้เลยครับเตรียมเลย แต่อย่าเพิ่งจุดนะครับ
พักสิบนาทีนะครับ
ครับ ประกาศประกาศ
ขอเนี่ยแท้ไผสิบ่ให้ขอสิบนาทีได้บ่
ประกาศ ประกาศญาติพี่น้องที่มาจากอำเภอน้ำพองให้มาพบญาติที่หน้ากองอำนวยการเดี๋ยวนี้นะครับลูกลูกไห้ลูกไห้
อำเภอน้ำพองเด้อมามามาจะไข่หาพอหรือหาเมียหรอก พักสิบนาทีนะครับเตรียมความพร้อม ยาวพี่น้องยาว